ต่อย ณัยณพ ภิรมย์ภักดี คุกเข่าขอลูกสาวเจ้าของแพลทินัมแต่งงาน เป็นอีกคนที่หลายคนอาจเคยได้ยินชื่อมาบ้างสำหรับต่อยร้อยตี ณัยณพ ภิรมย์ภักดี โดยเขานั้นเป็นลูกชายคนเล็กของคุณหญิงต้น หม่อมหลวงปิยาภัฒน์และคุณจุตินันท์ ภิรมย์ภักดี โดยต่อย ณัยณพเรียกง่ายๆว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกับต๊อดปิติและเต้สันทายาทธุรกิจเบียร์สิงห์ธุรกิจที่รู้จักกันดีในประเทศไทย และล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีกับต่อย ณัยณพที่ได้คุกเข่าขอนิกสุธิตา โชจุลางกูล ลูกสาวเจ้าของแพลทินัมแต่งงานณเซ็นทรัลพาร์คกรุงนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเหล่าโซเชียลโดยเหล่าโซเชียลแห่ยินดีสะใภ้คนใหม่ตระกูลภิรมย์ภักดี ซึ่งงานนี้ทางด้านของคุณจุตินันท์ก็ได้โพสต์ภาพลูกชายต่อย ณัยณพพร้อมกับระบุข้อความซึ่งแปลว่าขอแสดงความยินดีอย่างมากกับทั้งต่อยและนิกที่เฉลิมฉลองความรักของพวกเขา ขอให้ทั้งคู่อายุยืนยาวและมีความสุข ขอให้จงภูมิใจต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ